สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะดิฉันณจิริรัตน์ค่ะ
ค่ะจะเจอเราสองคนอีกแล้วนี่ค่ะ ก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ
แน่นอนเป็นประจำของทุกวันเรื่องราวของความสวยความงาม
ใช่
สุขภาพแล้วก็เรื่องราวของเวลาต้องมีมาฝากกันอีก
ค่ะ อืม รารา
รา
ดา
ริ้นจะรัวไปไหน
ดารานั่นเองนะคะ
รีบหิวข้าวอยากกลับบ้านนอน
โอ้
<laughs> หน้าหนาวอยากนอนมาก
นะ เร่งรีบใช่แล้วเดี๋ยวแบบยิ่งอากาศมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่ง่ทำให้แบบเกิด
ใช
feel อยากไปต่างจังหวัดทันที
ไอ้
เออ
สวงสวีทแกะใคร
ไม่บอก
นิดนึงอยากรู้
อ๋อ ไม่บอก
ออกสื่อเร็วๆ
ไม่เอาไม่ดี ไม่อยากให้ประชาชีรู้
<laughs> นะ
นะ
วันนี้สำหรับช่วงแรกเนี่ยน้ำก็มีเรื่องความเชื่อในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ อืม
ที่หลายๆคนคิดเกี่ยวกับหน้าหนาว
อ่า
ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วดี
อ๋ออาจจะเป็นคิดผิดก็ได้
แต่จริงๆไม่มันเป็นความคิดที่ผิดนะจริงๆอ่ะมาดูอย่างแรกความเชื่อแรกที่เขาบอกว่าคุณเป็นหวัดเพราะอากาศหนาวอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นความเชื่อที่บอกว่าผิดๆเพราะไม่ว่าจะอากาศไหนก็ตามเป็นหวัดได้
ใช่ อืม
เพราะว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัส
อาจจะเป็นภูมิแพ้อากาศอะไรอย่างนี้ก็ทำให้แบบว่าฟุตฟิตจมูกอะไรอย่างนี้ก็เป็นหวัดได้เหมือนกันเออ
เป็นเชื้อโรค ฝุ่นละอองอะไรอย่างงี้ก็สามารถทำให้เป็นหวัดได้
เนี่ยมาแบบโอ้เป็นหวัดอะหน้าหนาวอะไรอย่างนี้
ฝนตกไม่ใช่จริงๆหน้าไหนก็เป็นหวัดได้เหมือน่กันนะ
เออ ใช อืม
อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด
แล้วหน้าอย่างเงี้ยเป็นหวัดได้ไหม
หน้าอย่างเงี้ยเป็นบ่อยมาก
ภูมิแพ้ภูมิแพ้
<laughs> ภูมิแพ้ผู้ชาย
เออ โอ
ปะ
้
ฮะ
ผู้ชายไว้หนวดด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่หรอ ฮะ
แล้วก็อายุประมาณ60
โอ๊ยอันนั้นดีเลยไม่เป็นไรหรอกก็เงินเยอะก็โอเคนะแกก็คือแบบว่าเดี๋ยว
ไม่มีแรง
เขาแป๊บเดียวเขาก็อยู่ไม่นานแล้วแหละเดี๋ยวเขาไป
อ๋อ เขาบอกว่าการมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหารุง
โอ๊ยตายละ แม่ อะไรนะลูกไปกินข้าวกันไหม อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนเหมือนมีตาแก่กว่าพ่ออีก
คือถ้าเกิดพาไปบ้านนะ นี่พ่อน้ำนะคะ
อ่า พอยังวะ
หวัดดีครับพ่อหวัดดีครับ
เออ
แก่กว่าพ่ออีกพ่อเอกต้องไหว้อ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
นะ
นะ
อ่ะมาดูต่อเขาบอกว่าความเชื่อที่สองซุปร้อนๆเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการหวัดได้
จริงไหมเพราะว่าชอบมากแบบอากาศหนาวๆแล้วจะสดสดน้ำแล้วร้อน
อันนี้ช่วยได้จริงๆก็อย่างเป็นหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
อืม อืม
กินของร้อนๆแล้วมันโอเคอ่ะอุ่น
เป็นคนที่แบบว่าชอบกินอะไรร้อนๆมากไม่รู้เป็นอะไร
อืม
สมมติซื้อต้มยำมาเนี่ยแล้วมันแบบ
อืม
เพิ่งซื้อมามันก็ยังอุ่นๆอยู่นะต้องเอาไปอุ่นเวฟอีกรอบหนึ่งอ่ะเออเพื่อให้มันแบบเออให้มันอุ่นให้มันร้อนจริงๆอ่ะ
อีกรอบหนึ่ง อืม
สดแล้วแบบลวกลิ้นนะหืมแสบปากเลยนะใช่เลย
นะ เอ้ยแต่มันแบบ
มันสบายอ่ะมันสบายท้องมันโล่งคอเออ
มันสบายท้องอะเออมันโล่งนะเขาบอกว่าซุปไก่นั้นดีนะ
ดี ค่ะ
มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วก็ช่วยต้านเชื้อโรคในร่างกายเราอีกด้วยแล้วก็จำเป็นอย่างมากในการฟื้นฟูอาการหวัดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
ก็โอเคนะใครเป็นหวัดอยู่ก็ลองดู
ก็ดีเหมือนกันนะ ใช่
นะ
ค่ะ
ทานอะไรร้อนๆเผื่อจะดีขึ้น
อืม
และต่อมาเขาบอกว่าเราต้องการนอนมากที่สุดในเวลาฤดูหนาวอันนี้ใช่เลย
อ่าใช่ ใช่
เพราะเราเป็น
ไม่อยากตื่นไปไหนอยากจะซุกตัวอยู่แต่ในผ้าห่มอุ่นๆโหคิดแล้วคิดถึงอ่ะ
ไม่อยากจะลุก นะ
มากลับเลย
มอนตุ๊กตาสักตัวหนึ่งกอดโอ้
ใช่อ
ยสบาย
ืม
ในผ้านวม
ชอบ
อุ่นมาก
อืม
นี่แหละเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันสวรรค์เลยตรง่นั้นนะ
สวรรค์ ใช ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากอาบน้ำเลย
อืม เอออันนี้จริงเมื่อเช้าก็ไม่อาบมาเฮ้ย
<laughs> ยิ่ง เอ้ยบ้าอาบ ยิ่งที่ห้องเครื่องทำน้ำอุ่นพังเนี่ยโอ้โห
จริงเหรอไม่ยากก็ต้มน้ำเอาสิ
ใจสลายโอ้ยไม่ไหวนะตื่นมาต้มน้ำก่อน <laughs> ตื่นมาต้มน้ำตีห้า
เราต้องมองเป็น step ไงอาบน้ำก็เอาขาไปก่อนขาเสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่แขนหลังนี่แบบเหมือนต้องอย่างเงี้ยต้องโก่งเปิดให้แบบฝักบัวเปิดฝักบัวแล้วแบบว่าลากจากข้างหลังก่อนอะ
<laughs>
test เป็นการ test
เพื่อนเพื่อนน้ำมีคนหนึ่งที่แบบพอจะอาบน้ำแล้ว
ค่ะ อืม
กรี๊ดโดนน้ำไปขันหนึ่งหรือนิดนึงกรี๊ดบอกใครตายมึงใครตาย
มันเจ็บจริงๆนะเหมือน
บ้าแกฉันโดนน้ำเย็นเอ้ยบอกไอ้บ้า
ถ้าเกิดว่าแบบ หนาวๆแล้วโดนน้ำเย็นเนี่ยมันเจ็บไปถึงกระดูกเลยอะมันแสบเสียวไปถึงกระดูก
จริงๆถ้าเกิดแช่มันนานๆมันก็จะปรับอุณหภูมิได้เอง
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่อาบละกันนะ
<laughs> แสดงว่าเมื่อคืนไม่อาบ
เมื่อเช้า
อ๋อโอ๊ยเมื่อเช้าไม่อาบน้ำบ้าอ่ะต่อมาอีกเขาบอกว่าคุณไม่ต้องใช้ครีมกันแดดในฤดูหนาวอันนี้ขอบอกเลยว่าผิด
อ้าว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 แล้วนั่นอะไร ค่ะ ไม่จริงที่เราพูดเคยพูดไปใช่ไหมอืม
เคยพูดไปแล้ว เขาบอกว่าผิดมากๆจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ต่อให้ฤดูไหนก็ตามแสงแดดก็ยังมีอยู่
ยังคงเดิมไม่มีเบาลง
ถึ งจะแบบว่าดูเหมือนอากาศจะไม่ร้อน
แต่คนจะชอบว่า เคยไปเที่ยวบนเขาบนดอยอากาศหนาวๆพอสมมติว่าแดดสองคนจะชอบขึ้นไปตรงนั้นแล้วไปแบบให้แดดอุ่นๆเออมันจะอุ่น
อืม อุ่น แต่จริงๆคล้ำนะคะคุณผู้ชมคะต้องทาครีมกันแดดอย่างน้อย
พอรู้สึก ไปหน้าหนาวทีไรรู้สึกคล้ำกลับมาคล้ำตลอดเลยไม่รู้ทำไม
แล้วก็ผิวก็แห้งด้วย
ใช่
นะก็ต้องใช้ครีมกันแดดอย่างน้อย SPF 30 ก็ยังดี
ค่ะ อืม
อย่างต่ำเลย
บวกบวกบวก
บวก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 มันไปเลย
เออ
นะไม่ว่าฤดูไหนก็สามารถดำได้
ค่ะ อืม
แล้วต่อมาเขาบอกว่าผิวแห้งเนี่ยเป็นเรื่องขี้ประติ๋วเรื่องเล็กๆน้อยๆมันจะอะไรมากมายกับผิวแห้งเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้แต่จริงๆเป็นเรื่องที่คิดผิดมากๆเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆนานาตามมาได้ตกสะเก็ด
อืม ใช่ อืม อืมจริง ค่ะ
แห้งมากๆแล้วเนี่ยก็ไม่น่ามองเหมือนกันผู้ชายมองแล้วก็หยีนะ
อี
เฮ้ยหน้าสวยนะ
นี่ ลอกคราบปะเนี่ย
หน้าสวยอยากจะเข้าไปจีบนะแต่พอมองผิวหน้าผิวกายแล้วแบบ
อืม
แขนขาเธอเนี่ยมันไม่ใช่ละ
ข่าวโคลนลอกพลึบ
นะแล้วเขาบอกว่าผิวแห้งเนี่ยถ้าเกิดแห้งมากๆอาจจะ
อ่า ค่ะ
นำไปสู่แบบการติดเชื้อต่างๆได้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรักษาผิวให้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง่
อืม ใช
อาบน้ำเสร็จก็ควรทาโลชั่นมอยเจอไรเซอร์อะไรต่างๆนานาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และสุดท้ายเขาบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยควรระวังโรคภูมิแพ้อันนี้นะว่าไม่จริงนะไม่ว่าจะหน้าไหนก็ตามเป็นโรคภูมิแพ้ได้
อืม
มันจะฝุ่นละอองเชื้อโรคต่างๆนานา
ใช่ ค่ะ อืม
บางคนแพ้ พอฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยก็แพ้
อากาศเปลี่ยนนิดนึงก็แพ้แล้วแต่ว่าคนเราเนาะจะแบบแพ้ช่วงไหนบ้าง
อากาศเปลี่ยน ช่วงไหนก็เป็นภูมิแพ้ได้นะก็ต้องดูแลตัวเองทุกสภาพอากาศนั่นแหละไม่ใช่แค่หน้าหนาวอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ อืม ใช่
นะก็ แต่หลายๆคนเนี่ยบางทีปล่อยปละละเลยมากเลยที่แบบไม่ดูแลตัวเองเลยไม่เป็นไรฉันเข้มแข็งฉันแข็งแรงฉันโอเค
อืม แต่ว่าก็นอกนิดนึงว่าต้องดูแลสุขภาพ
แต่คุณรู้ไหมว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยคุณจะเป็นยังไง
ค่ะ อืม
นะแล้วนอกจากนี้นะ B1 ของเราเนี่ยก็ยังช่วยได้นะในเรื่องของการโรคภูมิแพ้
อ่า ใช่ เพราะมีสารสกัดจากตังกุยเห็ดลิ้นจือหรือว่าเปลือกโสนนั่นเองมีส่วนผสมที่เป็นประโยชน์
ขมิ้นชัน เปลือกสนแอลกลูตาไทโอนเบต้ากลูแคนโอ้โหสารพัดสิ่ง
ใช่ ช่วยทำให้ผิวสวยอีกต่างหากแก้โรคภูมิแพ้อะไรได้ดีต่างหาก
ภายในดีภายนอกก็จะดีตามมาด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะ อ่ะ
แต่สำหรับช่วงหน้าเรื่องราวดีๆก็ยังรอคุณอยู่ค่ะรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่2ของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็เป็นเรื่องของความสวยความงามอยู่แล้ว
ความสวยความงามอยู่คู่เราแล้วก็อยู่คู่หน้าหนาวช่วงนี้ด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ
ไม่แบบก็คงรู้ดีแหละว่าช่วงนี้เพื่อนๆก็คงอยากรู้วิธีที่แก้ไขผิวเวลาหน้าหนาวกันเพราะว่าเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
อืม ปาก ปากแตกปากแห้งปากลอกเป็นขุย
อืม ถามว่าเป็นไหมหน้าหนาวแล้วปากลอกปากแห้ง
คือน้ำตอนนี้ยังไม่เป็นเพราะว่าน้ำดื่มน้ำเยอะแล้วก็
ค่ะ อืม
ชาเขาเรียกอะไรนะ เจลตรงที่ปากอะทาตลอด
อ๋อแบบเป็นลิปกลอสทับกลอสตลอดเคลือบไว้ไม่ให้
ตอนอาบน้ำเสร็จก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชอบใช่ไหมทาลิปตลอดลิปมัน
เออทา ตลอดอยู่แล้ววัสลีนเขาเรียกวัสลีนเออทาวัสลีนตอนเช้าตอนเย็นเช้าเย็นทุกวันอยู่แล้ว
นายเป็นคนที่ไม่ชอบทาลิป อืมไม่ชอบ โหยทาวัสลีนเช้ายันเลยเหรอ
บ้าต้องปากนะจ๊ะไม่ใช่ต้องเออเออโอเคปะอืม
อ๋อ เออนั่นแหละนะก็ส่วนใหญ่แบบคนก็จะมองข้ามกันในเรื่องของริมฝีปากเพราะว่าบางคนก็ทาลิปมันอย่างที่บอกทาเป็นกิจวัตรประจำวันนิสัยอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยแห้งแต่สำหรับอย่างเราเราก็คืออย่างแนทด้วยเนี่ยก็คือไม่ชอบเลยในการที่จะทาลิปมันทีนี้แล้วเป็นคนผิวบวกกับเป็นคนผิวแห้งทำให้ริมฝีปากแตกเป็นขุยใช่
อืม อืม ใช่ อืม แล้วก็ดื่มน้ำน้อย
<laughs> ดื่มน้ำน้อย
อันนี้คือแบบทำให้มันแย่มากแย่มากจริง
แต่ถ้าช่วงนี้เรียกว่าได้ว่าอดอยากปากแห้งนั่นเอง
ๆอ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยว
คือไม่มีตังค์เออ
ใช่ ปากก็เลยแห้งแตกเลยเนี่ยนะ
เกี่ยวปะวะ
เขาบอกว่าริมฝีปากอะไรนะกระซิบบอกจริงเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวนะบอกว่าริมฝีปากเป็นอวัยวะหนึ่งซึ่งมีหน้าที่หลายประการนะใช้ทั้งรับประทานอาหาร
เกี่ยวปะวะ ค่ะ อืม
ดูดน้ำแล้วก็มีส่วนในการออกเสียงพูดนอกเหนือจากนี้น้ำใช้ทำอย่างอื่นไหม
ค่ะ อืม ทำอย่างอื่นเหรอ
เออริมฝีปาก
ก็ใช้นะใช้ทำเยอะเลยหลายสิ่งอย่างจริงๆ
ใช้ทำอะไรอ่ะ <laughs> พักก่อน
บอกไม่ถูกจริง
นะไม่ต้องบอกดีกว่าแต่อาการของริมฝีปากอักเสบเนี่ยอยากรู้เป็นยังไงใช่ไหมคือเมื่อมีการอักเสบบริเวณริมฝีปากเนี่ยนะคะให้ทำให้ริมฝีปากจะแห้งเป็นขุยแล้วก็จะมีอาการคันหรือแสบร้อนบริเวณขอบปากเนี่ยจะแดงๆเคยเป็นมาแล้วใช่
ๆค่ะ อืม ค่ะ อื มแล้วเวลากินของเผ็ดๆนะ
อืม
อืมทรมานจ้า
บางครั้งก็ถึงขนาดว่าแตกแล้วก็เป็นแผลฉกรรจ์เลยทีเดียวแผลลึกเลยอ่ะ
นะ
ทำให้รบกวนการทานอาหารแล้วก็การจะพูดการจะใช้ปากในชีวิตประจำวันมากๆจะทำอะไรมันก็เจอมันก็แบบแสบมันก็แบบทำอะไรไม่ได้
อืม ยิ้มก็เจ็บนะ
เออมันก็ทำให้หน้าเราดูไม่สวยไปเลยนะเออขอบปากลอกแดง
เออ ทาลิปก็ไม่สวยนะเอ่อนี่แหละผลเสียมากๆเลยขอบอก
ใช ใช่ส่วนใหญ่ที่เกิดอาการมีหลายสาเหตุไม่ใช่แค่หน้าหนาวอย่างเดียวนะคะ
อืม
อาจจะเป็นผื่นแพ้สัมผัส คือแพ้สารที่สัมผัสกับริมฝีปาก
อืม
เช่นพวกเครื่องสำอาง
ค่ะ
บางคนอาจจะแพ้ลิปสติกเออเพราะว่า
อืม
ไม่รู้ไงไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้แต่ใช้แล้วเฮ้ยทำไมแบบริมฝีปากถึงแห้งแตกเป็นขุยหรือว่าแบบแดงอะไรอย่างนี้
อืม แต่บางคนก็รู้ว่าแพ้แต่ก็ยังทนใช้อยู่เพราะว่าเสียดายแต่จริงๆนะว่า
อืม เพราะว่า
หยุดคำว่าเสียดายเหอะเพราะว่าหน้าเราปากเราเนี่ยเออไม่ไหวจริงๆอืม
แลกกับปากเราใช่เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของน้ำหอมเนี่ยเพราะน้ำหอมเนี่ยจะเป็นสารให้ความชุ่มชื้นเป็นสีเป็นสารกันแดดหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะที่ผสมอยู่ในลิปสติกอ่ะมันจะทำให้ริมฝีปากของเราอ่ะแบบ อักเสบได้มันบอบบางเหมือนกันนะเหมือนรอบดวงตา
อืม แล้วก็ย่ำแย่แล้วก็ใช่แล้วก็เริ่มดำอืม่
ใช ข้อต่อไปนะคะก็คือยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปาก
อืม
อาจจะแพ้จากสารพวกแต่งกลิ่นอ่ะพวกเมนทอลอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกลิ่นมิ้นท์แรงๆอ่ะเคยเหมือนกันบ้วนน้ำยาบ้วนปากของยี่ห้อหนึ่งแล้วมันเหมือนแรงเกินไปอ่ะจนแบบปากแบบข้างในเป็นแผลแสบไปเลยลอกๆเหมือนกันเป็นขุยข้างในเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม แสบ อืม
แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าอยากให้มันอยากจะบ้วนปากจริงๆ
ค่ะ
ให้ผสมอยู่ในเศษ1/4ของฝาแล้วเอาน้ำผสมเข้าไปน้ำเปล่าผสมเข้าไปแล้วกลัวมันก็อาจจะช่วยให้เบาขึ้นนิดนึง
อืม ค่ะ ดีขึ้นอืม
เนาะบางคนแบบภายในปากของผู้หญิงบางคนอาจจะไม่เท่าของผู้ชายแต่เดี๋ยวนี้น้ำยาบ้วนปากที่มีลักษณะแบบอ่อนๆก็มีวางขายแล้ว
ค่ะ ใช่ก็ต้องเลือกเนาะเออ
เริ่มทำออกมาแล้วเนาะก็ต้องเลือกกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ข้อต่อไปอาจจะแพ้ยาทาเล็บและเล็บอะคริลิกในรายที่มีนิสัยชอบกัดเล็บนะคะดูค่ะ test ตัวอย่าง ลองสิ
กัด กัดเล็บอย่างงี้เขินไงเขิน
และเล็บอะคริลิกด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยเล็บแบบ
เขินบ้าเหรอผู้ชายหล่อเดินมา
แต่ เอะอะก็ผู้ชายเอะอะก็ผู้ชายอดอยากปากแห้งใช่ไหมเนี่ยปากแห้งเนี่ย
เขินจังเลย ใช่ อดอยากปากแห้งมากอันนี้ไม่มีเงินแต่อันนี้ไม่ขาดผู้ชาย
แม่ดูอยู่ตัวเอง
โอ๊ย ขอประทานอภัยไปคะแม่เพราะว่าอยู่ในวังไม่เคยทำตัวอย่างนี้
วังอะไรวังน้อยอยุธยาชื่อ นะข้อต่อไปอาจจะแพ้วัสดุอุดฟันครอบฟัน
อืม
หรือว่าจะเป็นอาหารบางประเภทเช่นมะม่วงแครอทแต่อย่างประเภทน้ำอาจจะแพ้กล้วย
ค่ะ
เป็นต้น
ไม่นะไม่ชอบจริง
ลอง ฟาดไปทั้งหวีสิ แพ้แน่นอนนะแต่ริมฝีปากอักเสบเนี่ยอาจจะเกิดจากการระคายเคืองเช่นการที่เม้มหรือว่าเลียริมฝีปากบ่อยๆ
ๆบ่อย